นิทานเรื่อง พระพุทธรูปผู้เตือนใจ ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง กลางหุบเขา มีวัดเก่าแก่ ชื่อว่า วัดดอกบัวทอง ภายในวัดมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์หลังเก่า ชาวบ้านต่างเรียกกันว่า หลวงพ่อแสงธรรม ทุกเช้า แสงอาทิตย์จะส่องกระทบองค์พระ ทำให้เกิดแสงทองเปล่งประกายงดงาม ราวกับพระพุทธองค์ทรงมีชีวิต ชาวบ้านเชื่อว่า หลวงพ่อแสงธรรม คอยปกปักรักษาผู้ที่ทำความดี และคอยเตือนใจผู้ที่หลงทาง ให้กลับมาสู่หนทางธรรม วันหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อคำดี เขาเป็นคนขยัน แต่พักหลังเริ่มเปลี่ยนไป เขาเริ่มเห็นแก่ได้ ชอบโกหกเพื่อนบ้าน และแอบขโมยของเล็กน้อยจากตลาด วันหนึ่ง เขาเดินผ่านวัด เห็นองค์พระพุทธรูปอยู่ในโบสถ์ เขาแอบคิดในใจว่า ถ้าข้าเอาเครื่องประดับทองที่อยู่บนองค์พระไปขาย ก็คงรวยไวดีนัก คืนนั้นเอง เขาแอบเข้าไปในวัด แต่เมื่อยื่นมือแตะต้องเครื่องประดับทองคำนั้น จู่ๆ ก็มีเสียงสายลมพัดแรง และเสียงระฆังในวัดดังก้องขึ้นมาเอง องค์พระเปล่งแสงออกมาสว่างจ้า ชายหนุ่มตกใจจนทรุดลงกับพื้น แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเขาว่า เจ้าได้ลืมคำสอนของพระพุทธองค์แล้วหรือ ว่าความโลภย่อมนำทุกข์มาให้ คำดีน้ำตาไหล เขาก้มกราบองค์พระด้วยความสำนึกผิด เขากลับตัวกลับใจ ตั้งใจทำความดี ช่วยวัด ช่วยชาวบ้าน และตั้งปณิธานว่าจะไม่ทำผิดอีก หลายปีผ่านไป คำดีกลายเป็นคนใจบุญ ช่วยสอนเด็กๆ ในหมู่บ้าน ให้รู้จักความซื่อสัตย์ เขามักจะบอกทุกคนว่า หลวงพ่อแสงธรรมมิได้พูดได้ แต่ท่านส่องแสงในใจคนที่ยอมเปิดใจรับธรรมะต่างหาก ข้อคิดจากนิทาน พระพุทธรูปเป็นเพียงสิ่งแทนองค์พระพุทธเจ้า แต่ความศักดิ์สิทธิ์แท้จริงอยู่ที่ใจของผู้ศรัทธา หากเรามีศีล มีธรรม ย่อมเห็นทางสว่าง แต่ถ้าใจเรามืดด้วยความโลภ โกรธ หลง แม้องค์พระจะอยู่ตรงหน้า ก็ไม่อาจเห็นทางดีได้